เป็นไง วันนี้เราอยู่กันที่ราชาบุฟเฟ่สองเจ็ดเก้าน้ำไม่อั้นอ่างทองตามมาเร็ว มาดูนี่เร็วจะบอกว่าของเขาสดทุกอย่างเลยนะ
และมีของให้เลือกมากมาย หมูหมักพริกไทยดำ แมงกะพรุน ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปู ไส้กรอก เบคอน สันคอหมูสไลด์ หมูห่อสาหร่าย เยอะจนเลือกไม่ไหวเลยซีด
ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ได้ทานบุฟเฟ่ทะเลแบบจุกๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งปูหอยปลาหมึกก็มีให้เลือก กุ้งเขาไม่ได้ตัวเล็กนะ ดูสิ คุณบ้า ดูกุ้งสิ นี่ หัวมันแก้วนะน่ะ เออ ข้าวจุกๆไปเลยเนี่ย แค่ซีฟู้ดก็คุ้มแล้ว อะ ดูดิ อาหารทานเล่นเขาก็ไม่น้อยหน้านะ มาทั้งข้าวทั้งผัดแกงทอดอะไรไม่รู้ เต็มไปหมดเลย ดูดิ อยากกินไก่ ไก่ทอดก็มี บ้าโป
โอ
นี้่กุ้งสุกแล้วแม่
ว้าว
ขอสามชั้นด้วยนะ เนี่ย
ได้สิวินเดี๋ยวจัดการให้สำชั้น
ดูหัวดิ ต้องให้จริงๆจิ้มนี่
อย่าว่าแต่นั้น อุ้ย มันแก้วด้วย
อืม
เจอสำชั้นย่างหน่อยเป็นไง
อ่ะ
รอเลยนะคะ นี่ค่ะ หืม น้ำจิ้มแซ่บมาก คุ้มมาก
คิดเอา คุ้ม
คุ้มมากคืออาหารทะเลแบบ
ยังไงก็คุ้ม
ปู
นี่
ดูไซส์ปู
นี่
ดูน้อง
เขาไม่ได้ให้มาเล่นๆนะ เขาให้มากินจริงจัง
มีหอยหวาน หอยหวาน
อ่า นี่
ในราคานี้
แม่
อุ้ย
ไม่ร้อนไม่ร้อน
อืม
เป็นไง
นี่เขากินกันสองคน
คือดีมาก
เราเป็นขี้ข้าปิ้งไป
อืมมีพนักงานจ้างมาปิ้ง
<laughs> มีพนักงานนะ เอาจ้างเด็กเอ็นมาปิ้งอยู่วันนี้
มีเด็กเอ็นปิ้งกุ้ง นี่คือไซส์ถ้าเราไปซื้อปีกนี่ ถ้าแม่ซื้อที่ตลาดนะวิน ไซส์เนี่ยต้องประมาณห้าร้อยกว่าบาท
ถูก
ต่อโลนะแบบแบบกุ้งดิบๆนะ ไม่ใช่กุ้งที่มากินบุฟเฟ่
ใช่ แต่นี่คือหัวละสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท แม
อันนี้คือ
่แค่กุ้งก็คุ้มแล้วปะ
ไม่ต้องขี่ไปแล้ว พัทยาบางแสน อยุอยุธยาอ่างทอง สี่สิบนาที
มาตรงมาเลย ตรงมาเลย
สดยิ่งกว่าไป สดยิ่งกว่าอยู่ติดทะเล
ร้อน ร้อน
สดยิ่งกว่าอยู่ติดทะเลอีก
เออ
สดมาก
คุ้มมาก มาจากอยุธยาแค่แบบสี่สิบนาที
น้ำจิ้มดีมาก
หืม
ซีฟู้ดคือดี
สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท แล้วซีฟู้ดแน่นขนาดนี้หาได้ที่ไหน
เนี่ยสมมติเอาตรงๆนะ ถ้าเลิกงานมาเนี่ยห้าโมงเย็น
อืม ใช่
นั่งได้ยาวๆถึงสี่ทุ่ม
ร้านเขาเปิดสามโมงเย็นถึงสี่ทุ่มแม่นั่งชิลไปเลย
ไม่จำกัดเวลานั่งชิลนั่งดื่มเสาร์อาทิตย์มีอะไรดนตรีสด
ใช่ มีด้วยเหรอ
มี
อุ้ยดีอ่ะ
มีดนตรีสดเล่นเลยจ้ะตรงนี้เลย
แล้วนี่คือเขาปิดวันไหนบ้างแม่
ปิดวันอังคารทุกวันอังคารแต่ถ้าเป็นตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์เขาไม่ปิด
อ่ะ อุ้ยดีอ่ะ
พาครอบครัว วินถ้าตรงกับวันหยุดพาครอบครัวมาได้เลยไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปในกรุงทงกรุงเทพให้รถติดหนูไหว้พระเสร็จ
อืม
ต่อปิ้งย่าง
แล้วคือบรรยากาศเป็นไง
เลอะ
ก็ต้องให้
เรานั่งชิลได้เลยค่ะยาวๆเราไม่ต้องรีบวันหยุดรีแลกซ์ไหว้พระหาอาหารทะเลกินเป็นไง
ถูก คุณแม่แบบสดจริงๆนะ ดูดิ
น้ำจิ้มซีฟู้ดคือดีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องชมเลยคือน้ำจิ้มหมูกระทะคือแบบมันสามรสอะถ้าถามพี่คือได้เลย
อืมซีฟู้ด
เป็นไง
ต้องให้ปะ
ของเขาดี
อืม
ราคานี้คือคุ้มมากสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ซีฟู้ด ปิ้งย่าง อาหารทานเล่นขนมหวาน
มีใช่มีไอศครีมเด็กๆก็มี
อืม
แล้วที่จอดรถคือสะดวกมากค่ะตรงเนี้ย
น้ำ refill แม่น้ำ refill คือน้ำไม่อั้น
มีทุกอย่าง
น้ำอารมณ์น้ำอารมณ์มีหมดทุกอย่าง
ใช่น้ำสมุนไพรถ้าผู้ใหญ่ผู้สูงอายุแล้วก็มีสถานที่จอดรถก็โอเคอะค่ะ
อืม รู้แต่กุ้งแบบ เที่ยวรถเยอะเนาะ
เยอะ ที่จอดรถเยอะอาหารทะเลดี
เขามีชั้นบนชั้นล่างรองรับเนาะ
คือพื้นที่กว้างขวางถ้าถามพี่นะในมุมมองว่าถ้าเราจะกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยอาหารทะเลซีฟู้ดหมูกระทะคือมีครบเลย
คุ้ม
จบที่เดียว
สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
วันหยุด ใช่จบเลยที่เดียว
รวมน้ำอยู่เส้นหน้าวัดม่วงอ่างทองวิเศษชัยชาญ
วิเศษชัยชาญไม่ไกลค่ะจากอยุธยาสี่สิบนาทีไม่เกินนี้แน่นอน
อืมสุดๆ
มีครบ
ใครอยากมาก็ตามพิกัดด้านล่างเลยเดี๋ยวเราปักหมุดได้ด้านบนหัวโพสต์ ไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้า